ก็ต้องขอบคุณ KARMART นะคะ
ถ่ายกันยังไงวะเนี่ย
กลางลูก
Cathy Doll ค่ะเป็นพรีเซนเตอร์น้องใหม่นะคะ วันนี้ก็ได้มาร่วมงานกับน้องออม ก็ดีใจมากเป็นครั้งแรก ที่เจอคนเยอะๆแบบพรีเซนเตอร์ทุกคนเลย ก็ฝากตัวน้องใหม่ด้วยนะคะ
อืม
อ่า
ค่ะ
ก็
ก็ดีใจเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นด้วยวันนี้พี่ๆนักข่าวพี่ๆแฟนคลับมาเยอะแยะกันหมดเลย แล้วรวมถึงพี่ๆดารานักแสดงทุกท่านด้วยก็ มากันเยอะค่ะ วันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ค่ะ
เราตกใจกับยอดขายไหมพอเรามาเป็นพรีเซนเตอร์ปุ๊บถล่มทลายมาก
เอาจริงๆไม่รู้ว่ายอดขายเท่าไหร่
ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องว่ายอดขายเท่าไหร่
เอาจริงเหรอไม่รู้เลยเหรอ
ไม่รู้
เออ
ของไม่พอขายเหรอคะ
ใช่ของไม่พอขาย
จริงปะ
ดีใจมาก แสดงว่าของเขาดีจริง
อ่า
ใช่
เออ
ดีใจดีใจดีใจมาก
อ่ะฝากหน่อย
อ่ะให้เราอวยพร15 ปี
15 ปีคามาด
อวยพรเหรอ ก็ขอให้ Karmart นะคะ แล้วก็แบรนด์ในเครือ Karmart ทั้งหมดเนี่ยขายดีนะคะ
พี่ก้อยสวัสดีค่ะ
แล้วก็ผลิต ผลิตภัณฑ์คุณภาพแบบนี้ต่อมาให้คนใช้อย่างนี้เรื่อยๆเลยค่ะ
ใช่ เช่นกันเลยค่ะ ก็ happy 15 ปี anniversary KARMART นะคะ ก็ขอให้อยู่คู่คนไทยแล้วก็ go inter ไปเรื่อยๆค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างกับเดินทางการไป
อ่า
fan meet ทั่วเอเชีย
เอเชียแทบจะทั่วโลกเลยมั้ง
ก็
ยังไม่ทั่วโลกค่ะ แต่ว่าก็ช่วงนี้ก็เดินทางแถวแถวเอเชียก่อน
อ่า อืม
ก็ดีใจที่เราได้ไปหาเขาเนาะเป็นไงบ้างน้องออม
ใช่ค่ะก็ ถามว่าเหนื่อยไหมอะคือพอเจอพวกแฟนๆเขาก็คือแบบหายเหนื่อยอะค่ะคือมันหายเหนื่อยเห็นการที่แบบเขาอุตส่าห์มารอเราตากฝนตากร้อนตากหนาวมารอเราอย่างเงี้ยมันหายเหนื่อยแล้วยิ่งทำให้เราแบบมีกำลังใจในการแบบโชว์ให้พวกเขาดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็รัก
อืม
อืม
รักดีใจที่ได้เจอแฟนคลับค่ะ
อ่า
เราชินกับคำว่าสนามบินแตกยัง
ใช่
ชินแล้ว
<laughs> เป็นยังไงบ้างมันพอเห็นภาพนั้นแล้วมันแบบตกใจหรือมันแบบ
คือ ออมว่าทุกคนเขาตื่นเต้นมากกว่าเขาก็เลยแบบอยากเข้ามาหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ คือตอนนี้
แต่ว่าถ้าทุกคนเว้นระยะก็ดีเราจะได้อยู่ด้วยกันได้นานขึ้นเราจะได้มีเวลาแบบโบกมือ
อ่าอ่าอ่า
bye bye อะไรอย่างเงี้ยถ้าทุกคนแบบมีระยะ
อ่า
อืม
ให้เราเราจะได้เข้าไปหาได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
แต่ละเมืองที่ไปมันแตกต่างกันไหม
ต่างไหม
ต่างไหมอ๋อแฟนคลับก็ยังคงต้อนรับเราอย่างอบอุ่น
ใช่
เหมือนกันค่ะแล้วก็ต่างกันไหมก็ แทบจะไม่ค่อยต่างกันเลยต้อนรับดีทุกที่เลยค่ะ
อ่า อ่า
มีสิ่งที่เราต้องเตรียมต้องรับมือไหมอ่ะเพราะว่าแบบเราก็ไม่รู้ว่าแฟนคลับจะเข้ามายังไง
อืม มันต้องเตรียมตัวยังไงพอแบบรับกระเป๋าเสร็จแล้วเปิดมาเจอกันแบบหูฝูงชน
อ๋อ ก็ อืม จริงๆอ่ะคือหลิงเข้าใจมากๆเลยการที่เราอ่ะบินไปหาเขาคือโอกาสมันน้อยมากที่เราจะได้บินไปหาเขาถึงประเทศนั้นเลยแล้วก็เขาก็คงอยากเจอเรามากๆอ่ะคือเราเองก็อยากเจอเขาอยากใช้เวลากับเขา
ใช่ค่ะ ใช่
ก็วอนให้แฟนๆแบบคือ อยากให้ดูแลความปลอดภัยด้วยกลัวแฟนๆแบบไม่ปลอดภัยนั่นเองค่ะ
ใช่เพราะว่าแบบถ้าสมมติอัดเข้ามาไม่ใช่แค่เรานะที่ล้มคือแฟนๆก็ล้มด้วยแล้วพวกเราก็ช่วยไม่ได้เหมือนแบบคราวที่แล้วที่เราไปประเทศไหนกันสักที่หนึ่งอ่ะคือก็มีแฟนๆล้มแล้วพี่หลิงก็พยายามช่วยเราก็ช่วยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
มีแฟนๆล้มเออไม่อยากให้แฟนๆเจ็บ
ใช่ค่ะเราไม่อยากให้แบบทุกคนแบบเกิดแบบ
อืม
hurt นี่หรือไม่อยากให้เจ็บเลย
อ่า
แต่
ใช่
แต่อย่างพอภาพมันออกมาหลายคนก็เป็นห่วงความปลอดภัยของเราสองคนตรงนี้มีมาตรการยังไงบ้างสำหรับเราหลังจากที่ไปหลายประเทศมาแล้ว
ก็
ก็มีการ์ดนะคะ แล้วก็ส่วนมากก็ทาง
อืม
organize เขาก็คงจะคุยกับสนามบินว่าให้แบบจัดระเบียบพี่ๆแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ให้อยู่กันเป็นแถวจะได้อยู่ด้วยกันนานขึ้นด้วย
อย่างบางภาพเองเห็นแม่ก้อยเองก็แบบถูกเบียดออกมาเลย
เออ ถูกเปลี่ยนไปเป็นแฟนคลับแล้ว
คุณก้อยโดนกันออกจากแถว
อ่า
แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะก็
เออ
เออเราเจอหน้ากันครั้งแรกพี่ทีมงานเขาอาจจะยังไม่รู้ว่านี่คือคุณแม่หนูอะไรอย่างเงี้ย
เอ
ใช
อ
่
อย่างล่าสุดที่หลิงโดนปัดที่บอกมีคนเข้ามา
มีคนเข้ามาหมายถึงว่า
เออที่มีจุดที่มันถึงเนื้อถึงตัวเราอ่ะ
อ๋อใช่ก็มีแล้วก็มี ก็คือเขาพยายามเอาของมาให้เราเป็นตุ๊กตา
อ๋อ
เป็นตุ๊กตาที่เขาตั้งใจมาให้เราแหละแต่ว่าคือเราก็ไม่รู้จะรับยังไงเขาทำอย่างนี้อ่ะ
อ๋อ
อ่า
อ๋อใช่
แล้วหนูก็
อ๋อ
รับไม่ได้อะรับไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยทิกเก็ตใช่
คือ เขาทำอย่างเงี้ย
แป๊บนึงหัวข้อข่าวเปลี่ยนเลยนะ
เออ
ช็อต feel มาก
ไม่ใช่หรออีกอันหนึงหรอก็
ไม่จริงเหรออันนี้เหรอที่บอกว่าที่ก็เหมือนเข้ามาจู่โจมเราที่เหมือนจะมาถึงเนื้อถึงตัว คืออันนี้ป่ะ
เออใช่ไหมใช่ตุ๊กตาไหม
หรืออันนี้ไหมหรือคนละอันหรือคนละเคส
อันนี้คือล่าสุด
เรา
กัน
ที่แบบตุ๊กต
ใช้ล่าสุดล่าสุดอ่ะ
อืม
า
ใช่ตุ๊กตาไหมคะ
น่าจะใช่ตุ๊กตานะ
หนูก็ไม่ค่อยอัปเดตอีก
ดิ
เหมือนมาโดน
เออ
ขอโทษ
หน้าเรา
หรือ
นะคะ
มาโดนตัวเราเนี้ยหรอ
ว่าเรา
อ๋ออ๋อใช่อันนั้นคือตุ๊กตาที่เขาพยายามแบบให้เรา
อ๋อ อ่า
ใช่แต่เหมือนเขาให้ไม่ถึงเขาก็เลยเหวี่ยงตุ๊กตาอย่าง
ใช่แต่ว่าคือด้วย
อ่า
งี้
ใช
อ๋อแต่ว่ามันเป็น่แค่คลิปในช่วงจังหวะสั้นๆคนคิดว่าจะเข้ามา
ว่า
จู่โจม
จู่โจม
น่าจะใช่อันนั้นค่ะ
น่าจะอันนั้นนะคะ
เปลี่ยนแล้ว
ใช่ใช่เรื่องราว
อ่า
เรื่องเราวเปลี่ยน
เปลี่ยนไปแล้วเหรอ
เรื่องเราวเปลี่ยนแล้ว
แต่ความฮอตของเรากระแสดราม่าก็มาตลอดเลยนะ
ก็ <laughs> รอมีไหมอะไรอะไรบ้างอะไรบ้างค่ะ
ที่ใส่แว่นตาเปล่า
เอาอย่างล่าสุดกับกระแสปฏิเทนกระแสดราม่าปฏิเทนกับพี่โป๊ป
เอาไม่อันอย่างปฏิทิน เอาปฏิทินกับพี่โป๊ป ยังไงบ้าง ที่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถ่ายรูปเหรอเรื่องราวมันเป็นยังไงคะ
เรื่องราวที่แบบว่าหลิงกับพี่โป๊ปที่อย่างเงี้ยอันนี้พี่โป๊ปใช่ป่าวะ
เกิดกระแส อ่า ดู
ใช่ใช่
แนบชิดไปแฟนคลับไม่ค่อยพอใจ
อ่า
อ๋อ จริงๆมันก็ตามบี <laughs> ต้องตอบได้ยังไงอ่ะ
จริงๆก็ ตอนนั้นก็ไม่มีใครเป็นอะไร
อืม
เออเออเออ
ใช่ไหม
อืม ไม่ได้คือไม่ได้รู้สึกไม่สบายใจในการทำงานก็คือหลีกไว้ใจคนรอบข้างอยู่แล้ว
อ่า
ใช
อืม
ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆนักแสดงหรือว่าพี่ๆทีมงานเขาก็คง
่
save เราอยู่รอบข้างตลอดแล้วส่วนตัวหลิงเองก็โอเคไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดหรือว่าอย่างใดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้รู้สึกว่าเราถูกแบบไม่ให้เกียรติหรือว่าอะไรคือด้วยที่ว่าเราทำงานในวงการอาจจะมีแบบเวลาถ่ายรูปหรือว่าเวลาทำงานมันก็จะมีโอกาสที่
อืม ใช่ใช่
จะใกล้ชิดกันนิดนึงอะค่ะใช่
อย่างท่ายืนที่ยืนอะไรอย่างเงี้ยมันมีการเซตวางไว้อยู่แล้ว
ค่ะ ใช่อาจ
ใช่ค่ะ
จะด้วยเลนส์มันแคบแล้วก็มันได้แล้วคนเยอะๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันอาจจะดูเป็นเลนวาย
แต่ตอนถ่ายตอนนั้นรู้ความรู้สึกเราไม่ได้มี
ใช่
moment รู้สึกว่าเอ๊ะใกล้ชิดกันจนเกินไปหรือว่าอะไรอย่างนี้
เออใกล้ชิดกันเกินไปเหรอตอนนั้น เอ
ก็อยู่ตามความ
เอาไป
อ
เหมาะสม
ต่อเอาไปต่อ
ก็คงทำตามความเหมาะสมที่พี่ทีมงานให้ทำค่ะ
เขาบอกจะเอาจะพอแล้ว
อืม
แต่กระแสดราม่ามันโจมตีหนักไปยังพี่โป๊ปเลยเรารู้สึกยังไงบ้าง
จริงเหรอ
อืมจนช่องสามต้องออกมาต้นออกจดหมายชี้แจงว่าเอออย่าพาดพิงนั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
พี่โบ๊ ก็ เออ ตัวหลิงเอง ยังไงจริงหลิงจริงหลิงไม่ได้ติดตามมากขอโทษนะคะเออ
อ๋อไม่ได้ติดตามดราม่า
ใช่ห ลิงไม่ได้ติดตามดราม่ามากขอโทษเออเขาว่าพี่โป๊ว่ายังไงนะ
เออ
เขา
จริงๆ
ไม่
มีคนไปโจมตีพี่โป๊ปเยอะทาง
อาจจะ
ดิสเครดิตพี่โป๊ปหมายว่าไป
เออ
อ๋
ไปว่าพี่โป๊ป
พูดถึงเรื่องอดีตของพี่
อ
เออเรื่องพี่โป๊ปนั่นโน่นนี่อะไรเงี้ยไปขุดเรื่องเก่าๆแล้วโยงมายังเรื่องเรา
โป๊ปอะไรเงี้ยไปขุดมา
เอางี้รวบรวมฝากบอกแบบคนที่เข้าใจผิดหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับว่าแบบ
ถามถึงแล้วกันหลิงหลิง
อ๋อ
อะไรอย่างนี้ก็ได้ คนที่อาจจะเข้าใจผิดว่าแบบนู่นนี่นั่นอะไร
ค่ะก็วอนทุกคนนะคะอย่าใช้เขาแล้วคำพูดที่รุนแรงเกินทำให้แบบ จิตใจอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่ดีค่ะเออส่วนตัวอาจจะต้องอาจจะต้องคือเข้าใจแฟนๆเลยเข้าใจแฟนๆด้วยที่ว่าเราเขาเป็นห่วงเราแหละเพราะว่าเขารักเรา
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องเห็นใจคนอื่นด้วยแล้วก็ เออ เราไม่ทำร้ายใครเราไม่เอาคำพูดตัวเองไปทำร้ายใครค่ะ
อืม
ใช่
อ่ะ
เหตุการณ์นี้หลิงโอเค
อ่ะออมรู้สึกยังไงบ้างออมรู้สึกยังไงบ้างกับการที่แบบว่าพอมันมีดราม่าเงี้ยกลัวคนไม่กล้ามา
เออ เข้าใกล้เราร่วมงานกับเราอะไรเงี้ย
เออ
ไม่เลยค่ะ คือส่วนตัวหนูกับพี่หลิงก็คือทำงานกับทุกคนได้ปกติเลย แล้วก็รักกันดีด้วยอะไรเงี้ย ทั้งนักแสดงแล้วก็ทีมงาน ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไร ถ้าเกิดว่ามี
มีแฟนคลับไม่พอใจที่ช่องบอก
แฟนๆเข้าใจผิดอะไรอย่างงี้ก็ให้เป็นหน้าที่ของ
เขา
คนที่ต้องทำว่าแบบชี้แจงอะไรอย่างงี้แล้วกัน
ต้องออกจดหมายฉบับที่สองไง
อืมจริงๆวันนั้นพี่โป๊ปเขาก็มันจะมีการถ่ายอะไรสักอย่างค่ะพี่โป๊ปก็พยายามแบบช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
หลิงก็มองว่าพี่โป๊ปเป็นผู้ร่วมงานพี่ชายที่นิสัยดีค่ะ
อ่าอ่า
ใช
อ่า
อ่า
่
เพราะฉะนั้นแบบไม่เป็นไรเลย
แต่
พี่ๆน่ารักกับเรามากค่ะ
ใช่แต่ว่าถ้าหลิงเองรู้สึกอึดอัดหรือว่า
พอเหรอเดี๋ยวจะถามเรื่องที่
รู้สึกไม่ดีแล้วหลิงจะไปแอบกระซิบทีมงานเองใช่ค่ะ
ใช่
อ่ะพี่ถามอันสุดท้ายเลยวันนี้แจกปฏิทินช่องแตกเขาบินกันมาไกลมากรู้สึกไงบ้างดีใจไหม
ใช่
ชื่นใจเนาะ
เขามาร้องแต่5 ปี5 ทุ่ม
ตีฮะ
รอของคืน
เออ
ก่อนวันที่แจกรอข้ามคืนกันเลย
ข้ามคืนเขารอข้ามคืน เรารู้สึกไงบ้างเขามาแบบเฝ้ารอ
ทุ่มเทเนาะ
รู้สึกแบบเขาทำกันได้ยังไงอ่ะ แบบทำกันได้ยังไงข้ามคืนเลยนะ บางครั้งเรารอแบบร้านอาหารแค่ชั่วโมงเดียวเราก็ไม่ไหวแล้วอะแต่นี่เราบอกแฟนๆตลอดว่าคุณมารอตั้งแต่ตอนกลางคืนคุณผ่านตอนเช้าตอนเที่ยงที่มันร้อนๆตอนบ่ายอย่างเงี้ยก็แบบโอ้โห แบบต้องขอบคุณจริงๆค่ะที่อุตส่าห์มารอกัน
ใช่จริงๆแทบจะทุกงานเลยเขาจะแบบอย่างเช่นสนามบินหรือว่าที่ช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเรารู้สึกขอบคุณแล้วก็ให้คุณค่ากับแฟนๆที่ตั้งหน้าตั้งตามารอเราเพื่อที่จะมาเจอเราแต่ว่าก็อยากให้แฟนๆดูแลสุขภาพตัวเองหรือว่าดูแลคือไม่อยากให้รอข้ามคืนมากกว่า
อ่า
คือ
ใช่แบบมารอตอนเช้าก็ได
เราไม่รู้ว่ากลางคืนเขาจะอันตรายหรือเปล่า
้
อ่า
ข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆคิวเขาเริ่มแจกบ่าย 3อะไรอย่างเงี้ยมาใกล้ๆก็ได้
อืมทุกคน
ใช่
อ้าว
จะได้ถ้ามาใกล้ๆทุกคนจะได้รวมตัวกันมาใกล้ๆอ่ะจะได้ไม่ต้องมีใครรอนาน
ใช่
อ๋อ
อ่า
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
<laughs>